เขาเป็นเขาเป็นอะไรนะฮะ
เขาไปทำตา
อ๋อ
หมอพาไปทำตาพอดี
ไปตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อวานเนี่ย
เหรอ ไปนอนพักอยู่ชั้นไหนอะ
ชั้นหก
ของ
โรงพยาบาลอะไรวะ
เสนาเสนา
อ๋อ
เสนา
อืม นอนกี่คืนนะครับ
ยังไม่ได้นอนเลยแกจะคืนแรกพอดีไปเจอก่อนเลยเหมารถกลับมา
เหรอไปเจอยังไงครับ
ก็ทีแรกเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปก็เจอผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
พอ มาหันมาดูเตียงว่ามีนึกว่าใครเข้าไปนั่นที่เตียงก็ครบหมด พอหันไปอีกทีก็มีผู้หญิงโอ้ยขนลุก
อืมยังไงฮะ
มีผู้หญิง น่าแอแต่หัวไม่มี
หันไม่มองอะ
ก็ แล้วหนูก็เปิดออกเลยออกข้างนอกเลยพี่สาวก็ถามว่าไปไหนแล้วก็พูดไม่ออกก็ออกไปก็ไปนั่งตรงที่หมอเขาไอ้นั่นอ่ะ
อืม
อ๋อหมอเขาคอยรับคนอยู่นะ แล้วนี่ก็ถามอะไรก็บอกว่าไม่ไม่กล้าบอกเขาเขาก็รู้ทันทีว่า เจอผีอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกมีคนเคยเจอมาแล้ว
ใครรู้
หมอบอกว่ามีคนที่เคยมาอยู่ห้องนี้เจอก่อนสองเขาทำอย่างเงี้ยสองบอกว่าตายสองคน หนูก็ไม่กล้ากลัวก็เลยจ้างมอเตอร์ไซค์กลับไปอยู่แล้ว
เหรอ ตาล่ะ
ฮะ
รักษา
ตาสาไหน
ที่ไปรักษาตานะฮะ
พี่สาวอยู่เลยพี่สาวก็เลยอยู่แต่ไม่เล่าเขาฟังบอกให้กลับมาก่อนเพราะว่า ไม่มีรถกลับทีนี้รถมอเตอร์ไซค์ก็มาส่งคนไข้พอดีก็เลยถามว่าเท่าไหร่เขาบอกสามร้อยก็เลยสามร้อยก็สามร้อยกลับ
อื
เพราะความกลัวไม่นอนแล้วยังไงก็ไม่นอนเด็ดขาด
ม
ไม่นอนยังไงก็ไม่นอน
กลางวันนี่คือ
ก็เจอประมาณจะทุ่มอ่ะ
อืม
ประมาณทุ่มมันมืดเลยแหละ ก็เลยเหมารถมาถึงนี่ก็ร่วมสองสองทุ่มกว่าได้มาถึงพชี ผู้หญิงผู้ชายก็ไม่มีอย่างเงี้ย
แล้วผู้ชายมีหัวป่ะ
มีผู้ชายมีแต่ผู้หญิงไม่มี
เหรอฮะแล้วหัวไปอยู่ไหน
ใคร
ได้เห็นหัวไหมหลุดมีอะไรไหม
ไม่หัวหัวผัวก็ถือ
ผู้ชายอยู่ทั้งตัวแต่หัวผู้หญิงอ่ะ
หัวถือของผู้หญิง
คือผู้ชายถือหัวผู้
ผู้ชายถืออยู่
สรุปดู
หญิง
ถือยังไงครับ
แล้วสรุปว่าผู้ชายคงจะฟันหัวผู้หญิงขาดแหละ
ถือยืนถืออย่างเงี้ยยืนตรงถือ
ฮะประมาณไหนฮะ
ฮะ ก็
ยืนถือมือไหนอ่ะ
อ้าวก็มือไหนขวามือทหารอย่างเงี้ย
เหรอ ถือหัวผู้หญิงอยู่ถือลักษณะยังไงครับ
ขวามือ ก็อยู่อ่ะแบบเงี้ยผมยาว
หิ้วผมเหรอ
ยืนสิยืน
ผู้หญิงก็ผมยาว
เหรอ แล้วเราจะยืนดูแล้วหิ้วแบบ
เปิดประตูออกเลยไม่อยู่แล้ว
เหรอ
ยังไงก็ไม่อยู่พี่สาวเรียกขึ้นไปก่อนก็ไม่ขึ้นยังไงก็ไม่ขึ้น
เหรอ
มีคนเห็น
อ่า
เออคนพยาบาลไอ้
ใครพูดใครพูดอ่ะ
ผู้หญิงพูด
ไม่ไม่ใครพูดที่ว่าเห็นนะครับ
หมอ
พูดว่า
บอกว่ามีคนเห็นแล้วครั้งหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยได้หนูมาครั้งที่สองแล้ว
อืม
เขาไม่ต้องพูดเลยพอบอกเห็นเคยเคยเห็นไม่ได้น่ะไปเลยให้เด็กกดลิฟต์เลย
เหรอ
ลงหน่อยพอเดี๋ยวไปถึงข้างล่างมันก็มีโต๊ะปูนอย่างเงี้ย ก็บอกเดี๋ยวขอนั่งก่อนพอนั่งก็กำมือก็กำหน้าอกไว้โอ้โหใจมันเต้นโอ้โห